แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าแข้งเจลีกวัย 20 ปีค่าตัวโหดไม่ธรรมดา ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่อยู่ในช่วงโปรแกรมอุ่นเครื่องปรีซีซั่น 2023 โดยเกมแรกชนะลีดยูไนเต็ด 2-0 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยประเดิมนักเตะใหม่อย่างเมสันเมาท์กองกลางค่าตัว 60 ล้านปอนด์ลงเล่นไปแล้วปีศาจแดงตกเป็นข่าวกับนักเตะหลายราย ไม่ว่าจะเป็นอองเดนโอนานา นายทวารทีมชาติแคเมรูนของอินเตอร์มิลาน เพื่อมาทดแทนดาบิดเดสเคอานายทวารทีมชาติสเปนที่หมดสัญญากับทีมตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา รวมไปถึงกองหน้าอย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนนาโปลี แฮร์รี่เคนสเปอร์ ล่าสุดสื่อดังญี่ปุ่นรายงานว่าไซออนซูซูกินายทวารทีมชาติญี่ปุ่นวัย 20 ปีตกลง เงื่อนไขส่วนตัวกับปีศาจแดงได้แล้ว และเขาพร้อมที่จะย้ายทีมอย่างไรก็ตามปีศาจแดงยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับอุราวะเรดต้นสังกัดปัจจุบัน ก่อนหน้านี้สโปนิจิสื่อดังของญี่ปุ่นตีข่าวว่า ผีแดงอาจต้องจ่ายค่าตัว 5 ล้านปอนด์ โดยติดตามฟอร์มมาตั้งแต่ปี 2017 ซึ่งจะทำให้มีโอกาสกลายเป็นแข้งค่าตัวแพงที่สุดในเจลีกเพราะดินก่อนหน้านี้เซลติกจ่าย 4.5 ล้านปอนด์เพื่อคว้าเคียวโงฟุรุฮาชิในปี 2021